โอเคสายต่อไปนะครับสหายเอ็มนะครับนะปกติเขาจะมาสายแรกๆครับวันนี้มาสะดึกนะครับ อืม สวัสดี
สวัสดีครับ
สหายเอ็มครับสวัสดีครับโอ้นี่มาสะดึกเชียววันนี้นะมาช่วยนะเพราะว่าไม่มีสายขอบคุณที่มาช่วยกันที่มาช่วยกันเออ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีอ้าวโทษที โอเค พอดีเลิกกะมาไงเข้ากะบ่าย
อ่า ครับผม
ผมผมอึดอัดพอดีวันนี้กำลังจะมาโปรโมทหนังสือไอ้นี่ผมไปซื้อหนังสือเขาเรียกว่าฉบับลงพิมพ์ประจักษ์วิทยามันเป็น second hand book อะนะ
ครับ
เอ่อของของร้านรักสยามอันเนี้ยมันเล่มประมาณสองห้าหนึ่งหนึ่ง
อืม
พูดถึงประวัติรัฐธรรมนูญไทยที่เอ่อกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์เนาะเขา
ครับ อืม
ตอนนั้นเขายังชื่อเอ่อ อ่าวรรณไวทยากรนะอ่า
อืม
ผมจะบอกว่าผมไม่ขอลงประชามติ
อืม
ของรัฐบาลเฮงซวยนี้ แล้วผมมีมีความภูมิใจที่ผมไม่ได้รับร่างของหกสิบเพราะวันนี้ผมอ่านเนี่ย
อ่า
ผมอ่านทั้งหมดนะประมาณแปดร้อยหน้าเนี่ยผมอ่านจบหมดแล้วนะ
ไอไอไอ้เรื่องสวได้เหรออ่านเรื่องสวได้เหรอ
ไม่เอ่อประวัติรัฐธรรมนูญไทย
อ๋อโอเคโอเค
ที่เมื่อไอ้เล่มไอ้เล่มที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็น second hand book เนาะมันประมาณปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง วันนี้นั่งอ่านทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าเย็นๆ ผมจะพูดว่าเราจะกลับไปสู่ประชาธิปไตยไหลกลับ เหมือนที่คุณต่อมชัยธวัฒน์พูดเลย
ประชาธิปไตยไหลกลับประชาธิปไตยย้อนยุคนี่นะใช่ไหมอันเดียวกันไหม
เพราะว่า เพราะ ใช่ใช่นั่นแหละเพราะว่า
เออ
ฉบับหกสิบก็คือตัวที่เขาไปตัดแปะมาจากสองสี่เก้าสอง
อ๋อ
ที่บอกว่า มาตราหกมาตราที่บอกว่ามาตราหกใช่ไหมของหกสิบน่ะ นั่นแหละเขาไปตัดแปะมาจากสองสี่เก้าสองแล้วผมจะบอกให้เลยนะว่าไอ้สองสี่เก้าสองเนี่ย
โอ้
ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะผมอ่านดูแล้วเนี่ย เอ่อตอนนั้นน่ะรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย พวกผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์น่ะเป็นคนเซ็นรับรอง
อืม อ๋อ
รัฐธรรมนูญที่เลวที่สุดนะ
ยุคนั้นมันก็เรียกอะไรอภิรัชต์มนตรีไหม
มันมันหมายความว่าไง
อ่า
ใช่ใช่เพราะว่าไอ้คนที่ชื่อรังสิตอะไรที่มันตายห่าไปแล้วนั่นแหละดีแล้ว
รังสิตประยูรศักดิ์เออ
ผมไม่เสียดายเลยนะ
อืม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 
นั่นแหละน่าจะถูกยิงตายไปซะ น่าจะถูกประหารชีวิตแต่ก็อย่างว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
เออเอาไปใช้งานเลยอืม
ผมมานั่งอ่านดูโอ้โห เชื่อไหม มันเป็นประชาธิปไตยไหลกลับเพราะว่าหมวดหกเนี่ยของสองสี่เก้าสองพูดถึงแนวนโยบายแห่งรัฐพอเรามามองดูของสองห้าหกศูนย์เนี่ยแหละเขาตัดแปะปะถูกมา
อืม ครับ อืม
เพราะว่าสองสี่เจ็ดห้าทำไมคุณไม่เอามาใช้อ่ะ อ้าว
เออใช่ใช่
สองสี่เจ็ดห้าน่ะถ้าคุณคิดถึงยี่สิบเจ็ดมิถุนาสองสี่เจ็ดห้าผมว่าฉบับนั้นน่ะสามสิบเก้ามาตราน่ะขนาดขนาดต่อรองกันนะอาจารย์ปรีดีนี่แกอายุแค่สามสิบสองเองนะ
สิบ ก็ใช่ใช่
ที่แก ทำการอภิวัตน่ะ
เออ
ฉะนั้นเนี่ยผมก็ไปเอาผมไปค้นคว้ามาจากอ่าคนที่ชื่อดุษฎีพนมยงค์อ่ะที่ว่าพี่ขุนทองไปเจอนะนะ
ลูกสาวลูกสาวอ่าอ่า
ใช่เขาก็ทำหนังสือนะแต่เขาลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ผมปริ้นมาอ่าน
อ๋อ
ไล่กลับไปกลับมาช่วงยี่สิบปีที่อาจารย์ปรีดีไปอยู่ที่เมืองจีนนะนะเพราะว่าไปหาในแบบ
ครับ
อีบุ๊ก คำตอบที่ได้จริงๆเนี่ยครอบครัวพนมยงค์เขาไม่ใช่ไสยศาสตร์นะเขาใช้หลักสังคมวิทยาศาสตร์ใช้ตรรกศาสตร์
อ่า
ไม่ได้ใช้แบบเออสายสายแต่ละสายที่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนพูดถึงหลักพุทธศาสนาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อ่า
การสอนที่มันบิดเบือนอ่ะถูกเชื่อไหมผมจะพูดได้ฟังเลยนะว่าที่ทำงานผมเนี่ยผมยังขัดแย้งกันเองเลยนะผมบอกว่า คนมีศีลก็คือคนปกติคนไม่มีศีลก็คือคนไม่ปกติ การที่ เอ่อเราใช้วัตถุมงคลเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติเนาะ
อืม
ผมพูดอย่างนี้เลยเชื่อไหมทุกวันนี้ผมถอดพระทิ้งหมดแล้วแล้วก็ผมก็ค่อยให้วัตถุมงคลคนอื่นไปเรื่อยๆแล้ว
เออ เป็นมานานยังหายมานานยังเป็นมานานยัง
ผมเลย เอ่อผมเลิกหมดไปเยอะเลยเพราะว่าผมเนี่ยศึกษาทั้งคริสต์แบบคาทอลิกแล้วก็โปรเตสแตนต์
เออ อื
แล้วก็พุทธแล้วก็แต่แล้วก็ฮินดูเนาะแต่อิสลามเนี่ยไม่ได้ศึกษาแต่อิสลามเนี่ย
ม เออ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  เออ
เขาจะใช้วิทยาศาสตร์นะถ้าจริงๆสงครามครูเสดเก้าครั้งเนี่ย เอ่ออิสลามชนะนะที่เยที่เยรูซาเล็มอ่ะ
อ่า
ที่เราเคยดูเอ่อ The Kingdom of Heaven อ่ะที่ว่าซาลาดินอ่านั่นแหละเพราะผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เอ่อหลักจริงๆเราใช้วิทยาศาสตร์นะผมว่า เราต้องใช้เหตุผลในสังคมอะแล้วทำไมหกตุลาหนึ่งเก้ามันถึงรุนแรงกว่าสิบสี่ตุลาสองห้าหนึ่งหกอะ
เออเพราะอะไรเพราะอะไร มันมีความการฝังความเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งเข้าไปไหม
ธานินทร์ไกรวิเชียรไง เขาเขาเขาเรียกรัฐบาลไอ้หอยไง
รัฐบาลหอยธานินไกรวิเชียรเออ
ไอ้นี่ยังไม่ตายนะ ใช่ยังไม่ตายนะทุกวันเนี้ย
จริงเลยยังอยู่อีกเหรอธานินไกรวิเชียรเนี่ย
<laughs> ใครบอกว่าตายอ่ะผมหาประวัติใน YouTube ยังไม่ตายเลยนะ
เออ
ยังอยู่
ไม่ชิบหายตายยากชิบหายอ่ะ
แล้วเราบอกว่าไอ้เปรมตายเก้าสิบหกไงมันยังไม่ตาย
เออ
ธานินทร์ไกรวิเชียรเนี่ยเหี้ยที่สุดแล้วนะเผด็จการที่สุดมากกว่าพวกสสฤษดิ์นะ
เออ
สฤษดิ์เนี่ยใช้มาตรธรรมนูญใช่ไหมการปกครองสองสองห้าศูนย์สอง แล้วหนังสือเล่มนี้ที่ผมเอามาเนี่ยก็คือว่าผมเห็นชื่อกรมหมื่นนราธิปใช่ไหมก็คือพระองค์วันน่ะ ผมก็มาลองอ่านดูสิ ไม่น่าเชื่อเนาะเป็นเจ้าที่ <laughs> จะเรียกพระองค์เจ้าปฤษฎางค์กลับชาติมาเกิดดีไหมเนี่ยก็เห็นหลายๆสายเขาพูดถึงเทียนวันเนาะผมก็ว่า
เออ
เราก็ลืมนึกถึงพระองค์เจ้าปฤษฎางค์หรือเปล่านั่นก็ไปตายอยู่ลังกานะไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลยนั่น
ก็กรณีอันนี้แล้วว่าบวรเดชใช่ไหมหรือยังไงอ๋อโอเค
ไม่
ผมจำก่อนปฤษฎางใช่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 อืมอืม
ไม่ใช่ ผมผมกำลังจะอ่ะถ้าเราบอกว่าอ่าประวัติศาสตร์บ้านเราเนี่ยสอนแต่ด้านบวกใช่ไหมแล้วเรามาคุยกันบวกลบไหมคุยกันด้านลบอะ
ดีดิดีดิมันคุยครบด้านเป็นเรื่องที่ดีออกเออ
รอสามเนี่ยรอสามเนี่ย <coughs> รอสามเนี่ยเขามีลูกแต่ละคนเป็นพระองค์เจ้าหมดเลยนะทำไมเขาไม่ตั้งลูกเขาเป็นเจ้าฟ้าล่ะ
เออ อ่า
เพราะว่าบุญนาคนี่แม่งกุมอำนาจหมดเลยนะจนปัจจุบันนี้บุญนาคกับอมาตยกุลยังแทรกแซงกิจการการเมืองทั้งประเทศอยู่นะ
ใช่
และไอ้บุญนาคนี่มาจากไหนอะเปอร์เซียก็อิหร่านในปัจจุบัน
ใช่ อืม เออ
<laughs> คิดนี่ไงเขายังกุมไว้อยู่
เออเออเออ
ไอเนี้ยไอนี้ไม่ได้แบบไอ้นั่นนะผมว่าหลังๆมาช่องเรามันเริ่มใช้เขาเรียกว่ามีความเป็นอุดมคติมากขึ้นอ่ะถ้าเรามีหลักการเนี่ยผมผมฟังอย่างของอาจารย์ประวินนะอาจารย์ประวินบอกว่าถ้าให้ผมกลับไปประเทศไทยแล้วผมต้องเป็นเหมือนโทนี่กับใครนะไอ้จักรภพเพ็ญแขเงี้ยน่ะ
อืมอืม ครับ จักรภพเออ
ผมขายผมขายหลักการผมไม่เอา ตอนคุณลี้ภัยโอ้โหพูดดูดีเนาะใช่ไหมไปเจอคนนั้นคนนี้แต่พอคุณกลับมาเมืองไทยคุณไปช่องท็อปนิวคุณไปช่องวอย
อืม อืม
คุณผสมพันธุ์สัตว์น้ำได้ยังไงอ่ะ
เออเออเออ
คุณกลายเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำที่ทุเรศที่สุดที่ผมเคยเห็นนะ
เออ อืม
เอ๊ะสมัยคุณอยู่กับสมัย ทำไมคุณดูดีกันจังอะแต่ถ้ามอแบบนี้คุณขายวิญญาณกันไปเพียงแค่ต้องการกลับบ้านจริงเหรอ ไม่ใช่เพราะการเมืองเหรอ
อืม
แมตช์แมตช์ปีที่แล้วน่ะมีลุงไม่มีเรานะ
อืม
แมตช์ต่อไปของของเสรีประชาธิปไตยในประเทศไทยคืออะไรไหมคือการชิงประเทศ
อืม
แต่ผมจะบอกในตอนที่อนาคตใหม่นะอาจารย์ปิยบุตรอ่ะแกแกใจร้อน
ครับ
แกก็อยากทำ ปีดีปีดีโมเดลของตัวแกเองอ่ะ
อืม
แต่แกลืมไปนะว่า แกได้ไปสร้างชัยธวัฒน์ตุลาธนไว้แล้วนะแล้วชัยธวัฒน์ตุลาธนก็เคยเป็นบรรณาธิการสำสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันไง
เออเออ
เขาก็นั่นน่ะก็ลุ่มสุขุมลุ่มลึกนะผมว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมอ่ะเราต้องมองสองคนเนี้ยคืออย่างน้อยก็เป็นมันสมองนะอาจารย์ปิยบุตรมาปุ๊บชัยธวัฒน์ต่อสารต่อใช่ไหม
อืม
จริงๆตอนเนี้ยให้เรามองดูในก้าวไกลอ่ะผมว่าเหมือนกับที่พี่จอมบอกเนาะมันมีสวไอ้สสกปปสอะไรเงี้ยธนาธรเขาไม่โง่หรอกผมว่านะก่อนก่อตั้ง
มันมีแมลงสาบมาฝังตัวอยู่พวกนี้จะทำยังไงเออ
ใช่มัน มันมันมีงูเห่ามันมีแมลงสาบมันซึ่งถ้าถามว่า
เออ
เราเห็นบทเรียนมาแล้วจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยนะประชาชนทั้งประเทศอ่ะถ้าคุณไม่อยากได้พรรคเหล่านี้จริงๆไม่ยากเลยแมตช์ที่แล้วมีลุงไม่มีเราทำไมพวกคุณไม่ รวมไทยสร้างชาติล่ะส่วนมากใช่ไหม
อืม
แต่คุณต้องเข้าใจกันว่ากระบวนการสลิ่มนะเดี๋ยวผมจะเล่าแบบส่วนตัวให้ผมเอ่อของผมนะผมไปลองโพสใน Facebook เพจของพวกเป็นเสรีประชาธิปไตยเหมือนกันแล้วมันก็จะไม่มีไอ้พวกสลิ่มใช่ไหมไอ้ที่ว่า
อืม
ทำเป็นหน้าหมาแล้วก็มีพาดคาดพาส้มใช่ไหมแล้วก็แหกปากกันเนี่ย
เออ
ผมพิมพ์แค่ว่า แปดหมื่นสี่พัน ปุ๊บ มันก็ส่งคอมเมนต์มาหา
เหรอ
บอกผมไอเนี่ยธนาทวยพิทวยไอเนี่ยพวกล้มเจ้าไอพวกโอ้โหเฮ้ย ขนาดแค่ แปดหมื่นสี่พัน นี่มึงเข้าใจกูขนาดนี้เลยเหรอผมพิมพ์แค่เลข
อืม
แปดหมื่นสี่พัน น่ะ เฮ้ยมัน
มันไปเป็นตัวเลขที่ไอ้ตู่มีสมองแปดหมื่นสี่พันเซลล์หรือเปล่า
<laughs> มันมันเหมือนกับ เออ เออ ใช่ใช่ผมพิมพ์แค่ แปดหมื่นสี่พัน เฮ้ยพวกมึงคอมเมนต์มาเร็วขนาดนี้มึงไม่ต่างจากกอรมนเลยนี่หว่าแล้วผมก็ไปขุดคุยในเว็บไซต์ของก
ใช่มันฝังเรื่องนี้อยู่ เออ
ผมไปขุดคุยในเว็บไซต์กอรมนใช่ไหม
เออ
กอรมนเนี่ยมันสร้างในช่วงสมัยสงครามเย็น แล้วก็อย่างทหารพรานเนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยบิ๊กจิ๋วประมาณปีสองหนึ่งใช่ไหม
เออ เออ เออ
ผมอ่ะเจอคนที่ทำงานเนี่ยคลั่งชาติ คลั่งแบบบ้าพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดความเป็นวินัยทหารน่ะผมสวนกลับไปบอกว่าอะไรปะ
โอ้ เป๊ะ
ผมบอกว่าสมัยสงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขาปั่นหัวพวกมึงกันแบบนั้นแหละก็คือในวันงานวันเด็กแห่งชาติก็ให้พวกมึงเป็นผู้ชายไปเป็นทหาร
เออ
ผู้หญิงโตไปไปเป็นพยาบาล
เออ
ไอ้ห่า มึงจะติดลัทธินาซีกันมาไงไอ้ห่ากูไม่แปลกใจเลยพวกมึงชอบทำตัวเป็นฮิตเลอร์ผมก็พูดอย่างนี้เลย
เออเออ
มึงจะสั่งคนเผด็จการไม่ได้มึงต้องให้มีความคิดสิ ก็มึงเล่นไปพูดเสียงดังใส่คนอื่นเขาเงี้ยแล้วใครเขาจะไปคิดกับมึงอ่ะ
อืม
การใช้อำนาจนิยมนั่นแหละ ฟินแลนด์แม่งถึงจะเจริญไง อย่างน้อยฟินแลนด์เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนพี่ขุนทองกับผมใช้โนเกียของของฟินแลนด์ใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยผู้มาต่อก็คือซัมซุงตอนนี้เอเชียเริ่มกลับมาขยับเราเน่ะเป็นเอเชียเหมือนกันแท้ๆทำไมเกาหลีแม่งเดินหน้าไปเร็วกว่าเราเกาหลีญี่ปุ่นจีน
อืม นั่นสิ อืม
มันเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะหนึ่งระบบการศึกษาที่เราพูดกันฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มอย่างพวกเราพอพูดแบบนี้ปุ๊บอะเขาก็จะมองว่าเฮ้ยหัวก้าวร้าวคุยด้วยไม่ได้ไม่เชื่อในพุทธศาสนา โอ้โหผมไม่อยากจะพูดเลยมึงไม่ต้องมีศาสนาให้กูเห็นหรอกไอ้ห่ามึงยังนั่งแดกเหล้ามึงไม่ต้องไปอ้างศีลไม่ต้องอ้างอะไรเลยมันเป็นที่สันดานสันดานในสังคม
อ่า เพราะอ้างศาสนาแล้วดูเหมือนเป็นคนดีเว้ยในสังคมในระดับหนึ่งมันเชื่อกันแบบนี้อืม
เอาเอางี้ดีกว่าไหม
เออ
คุณคุณกล้าพูดไหมในพุทธศาสนาพระเจ้าสิบชาติอะไอ้ที่คุณท่องกันอะ คุณก็นึกถึงแต่พระเวสสันดรใช่ไหม
เออ
คุณไม่นึกถึงเตมีบ้างล่ะสุวรรณสามหรืออะไรเงี้ยหัวใจพระเจ้าสิบชาติอะไรนะเตชะสุเนมะภูจนาวิเวผมผมบอกได้เลยนะสิ่งที่สอศิวรักษ์พูดเนี่ยเป็นความจริงอย่างหนึ่งคือเขาสอนให้พระเนี่ยติดพัดยศบ้ายศถาบรรดาศักดิ์นี่หรอคุณจะไปหลุดพ้นกิเลสได้
อืม
แล้วคุณไม่เคยสอนหรอพุทธศาสนาเรื่องมารอ่ะมารมีอะไรกิเลสมารขันธมารมัจจุมารเทวปุตตมารอภิสังขารมารคุณไม่บอกละมารเนี้ยยังอยู่บนสวรรค์เลย
นี่ นี่
เนี่ยสิ่งในพระไตรปิฎกครั้งมีแท้ๆในพุทธประวัติอะไรวสวัตตีมารผจญพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้แล้วก็ตอนจะตายใช่ไหม
อืม นี่นี่
ถ้าคุณบอกว่าพระเก่งจริงๆแล้วทำไมอานนท์ไม่บอกให้พระพุทธเจ้าอยู่อีกหนึ่งกับหนึ่งกันล่ะ
เออ
ยังถูกมารเกลี้ยกล่อมได้เลยนี่ไงผมจะพูดถึงเราเรียนพุทธศาสนาเราก็ไม่ได้แตกฉานจริงนี่หว่า
อืม
เอาถามหน่อยดิพระพุทธเจ้าไม่เคยนินทาจริงหรอ
ไม่จริง
พระพุทธเจ้าไม่เคย
อืม
ไม่ไม่เคยเป็นผู้มีเอ่อไอ้คำว่าพรหมวิหารเนาะที่ว่าสายสายอื่นๆเขาพวกแกพูดอ่ะผมกำลังปฏิปต่อใช่ไหมเขาบอกว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามุทิตาแปลว่ายินดีเมื่อผู้อื่นเขาได้ดี
เออ อืม
ปีที่แล้วไอ้ตู่อ่ะแพ้เลือกตั้งมันยังไม่แสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลหรือกับพิธาเลย นี่เหรอผู้ใหญ่ แค่สี่ข้อเนี่ยคุณยังไม่ balance เลย check and balance น่ะต้องถ่วงดุลกันได้ใช่ไหม นี่คุณยังไม่มีความเป็นผู้ใหญ่เลยแล้วสปิริตคุณจะไปอยู่ตรงไหน
อืม
สอง
เออ
คุณอย่าไปเอาศาสนามาเป็น point อะไรมากเลยจริงๆคุณไม่มีศาสนากันหรอก
อืม เออ
ถ้าไม่ใช่เพราะสมัยสุโขทัยพ่อขุนรามไม่ไปเอาศาสนาพุทธเข้ามาสมัยเถรวาทอ่ะจากลังกาวงอ่ะคุณจะมี
เออ เออ
โอ้โหแล้วไอ้สมัยพี่ขุนทองกับผมอะเคยสวดอะไรนะสรพัญญะจำได้ปะองค์ใดพระสัมพุทธ
เออ เออ
แม่งมันก็แต่งมาจากไอ้พวกเผด็จการแหละที่ยัดใส่สมองให้เราท่องเนี่ย
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่เออ
โอ้ ผม
พวกมึงจะได้ไม่ต้องมาต่อต้านกูไปสวดมนต์
ผมแล้วแล้วแล้วพจนานุ เออแล้วพจนาพพจนานุกรมภาษาอังกฤษใช่ไหมที่ว่าเอ่ออย่างพี่ขุนทองกับผมใช้ก็คือสอเศรษฐบุตร
อ่าอ่าพจนานุกรมอ่ะใช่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 
<laughs> เห็นไหม และไอ้และ อ่า
สอนเศรษฐบุตรฉบับสอนโอ้ยแม่งเล่มนิดเดียวไอ้ฮะเล่มนิดเดียวไอ้ฮะแล้วก็หนาหนาเหี้ยหนาขนาดนี้เล่มนิดเดียว
แล้ว นี่ไงผมเลยบอกว่า บาง แล้วแล้วแล้วมันจะมีอีกอันนึง
แล้วตัวเท่าหมอยไอ้ชิบหาย
นี่
ตัวหนังสือ
ผมจะบอกอย่างนี้ใช่ใช่เนี่ยเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกพี่อย่างนี้นะเดี๋ยวอันนี้เรา exchange กันนะเราแลกเปลี่ยนกัน พี่ขุนทองยังไม่เคย search ไม่ใช่ไม่แบบไม่แบบผมเนาะผมจะผมจะเล่าถึงเราเราจะเปลี่ยนผ่าน กับคนรุ่นใหม่เนาะ
เออ
ผมอยากให้พี่ๆน้องๆนะคนที่ว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะคุณต้องหัดฟังในสิ่งรุ่นเก่าที่รุ่นเราบางทีนะเป็น mirror จะเราจะ reflect ไปเพราะว่าผมต้องส่งต่อไง
เออ อืม
ตัว D ในพยัญชนะของสอเศรษฐบุตรมันจะมีคำว่า Deutschland แล้วเขาไปเอาคำศัพท์ของนาซีในฮิตเลอร์ว่า Deutschland über alles
คือ
เยอรมันอยู่เหนือทุกสิ่ง
อ๋อ
นี่เขายังเอาไปแทรกการเมืองเลย
ฮะ
ไม่ว่าชื่อของใครอ่ะถ้าเราถ้าเราทบทวนดีๆนะในพจนานุกรมของสอเศรษฐบุตรเพราะตอนผมเรียนรามเนี่ยรามมันเป็นตลาดวิชาใช่ไหมพี่จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ปรีดีก็สร้างตลาดวิชาแล้วก็คือธรรมศาสตร์กับการเมืองจริงๆก็อยากจะให้ทำให้เหมือนรามอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ดันไปเจอเพราะไอ้ระบบบ้าๆบอๆเนาะไปต้องสอบเข้าอะไรเงี้ยผมเลยบอกว่าความรู้ในมหาลัยอ่ะคุณเรียนจบสี่ปี มันไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นคน expert หรอกแต่เพียงแค่ว่ามัน expert เฉพาะคณะที่คุณเรียน
อ่าใช่ใช่ใช่
คุณถนัดในส่วนนั้น แต่จริงๆคุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณเรียนคณะไหนก็ช่างคุณเรียนจบคณะนั้นแล้วความรู้มันต้องเรียนตลอด
อืม
มันไม่มีวันจบหรอกถามหน่อยเอาอย่างพวกเราเนี่ยอยู่ดีๆผมมาทบทวนให้พี่ฟังสอนเศรษฐบุตรพี่เออใช่ใช่ใช่นั่นแหละผมเลยบอกว่าเราลองมาเป็น history อ่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กันแล้วกันเออ
แล้วก็ transition ต่อให้รุ่นน้องอ่ะ ใช่เพราะว่าเพราะว่าผมก็บอกไงแบบเฮ้ย ผมผมเนี่ยสามสิบสองนะแต่ทำไมผมยังจำสิ่งเหล่านี้ได้เพราะผมก็เคยเสือกไปเรียนหลักสูตรของสลิมในกรุงเทพไม่งั้นผมจะจำได้เหรอ
เออหลักสูตรอะไรหลักสูตรอะไร
ก็คิดดูอ่ะเขาให้ผมไป
อืม
คืออย่างนี้เอ่อตอนผมเรียนในกรุงเทพใช่ไหมชื่อโรงเรียนเอ่อเดินวิทยาซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะอยู่แถวเอ่อสถานีรถไฟมักกะสันสมัยนั้นน่ะมันจะเป็นโรงเรียนของคาทอลิก แล้วผมเรียนเนี่ยตั้งแต่ป ห้า เนาะโรงเรียนเนี้ยเขาจะสอนให้การเขียนภาษาอังกฤษนะเขาให้เขียนแต่ตัว cursive ใช่ไหม เอ่อเขียนแต่ตัวเขียนเล็กอ่ะอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะแบบตัวเขียนเล็กเขียนใหญ่ไม่มีการเขียนตัวพิมพ์เลยนึกออกไหม เขียนเหมือนละตินน่ะ นึกออกไหมพอจะนึกออกไหมภาษาเก่าอ่ะ เขียนอย่างนั้นตั้งแต่เด็กอ่ะนึกออกไหม
อ่า ตัวหนังสือมันจะสวยๆเอออยู่เคยเห็นอยู่
แล้วเขาก็แล้วก็เขาใช้ความเป็น
อืม
ก็เขียนแบบ อ่านั่นแหละผมมาเรียนอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วอันนี้คือการแลกเปลี่ยนนะแบบว่าถ้าเกิดวันหนึ่งรุ่นน้องแต่ละคนเขาจะไปติดปฏิปต่อว่าทำไมคนรุ่นเก่าอย่างสศิวรักษ์หรืออย่างเอ่อกสลกุดาบสายประดิษฐ์หรืออังคารกัลยาณพงศ์ทำไมความทรงจำเขาแม่นผมบอกได้เลยว่าหนึ่ง
อ๋อ
เมื่อไหร่ที่คุณอ่ะลอง ทัช สิ่งหนึ่งที่ modern จริงๆอ่ะ แล้วคุณเข้าใจในความหมายความหมายของปรัชญาจริงๆนะแล้วคุณอยู่กับปัจจุบันนะคุณสามารถ adapt สองส่วนนี้ได้คุณคือ transition ต่อเลยนะ
อืม
ผมเนี่ยผมแค่
ฮะ ฮัลโหล
transition ในความคิดว่าเออเวลาผมไปสอนหนังสือผมสอนแบบให้เด็กเขากล้าตอบผมเคยสอนเอาสิ่งที่ผมเรียนมาจากในกรุงเทพใช่ไหมแต่ผมไม่ไม่คอยตามหมดนะนึกออกไหมผมก็ไปเป็นฝุ่นใต้ตีนนะเพราะว่าคำฝุ่นใต้ตีนเนี่ยผมได้ยินตั้งแต่อายุสิบหกแล้วผมมาสะดุ้งตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม เออ จริงดิเออดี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 
คำเนี้ยคนมาบอกผมนะคืออยู่อุบลนะ
เหรอ
คนที่เสือกไปเผาศาลากลางด้วย
อ๋อตอนนั้นมันยังมีคดีเสื้อแดงใช่ไหมคดีเสื้อแดงใช่ไหม
ผมก็เลยแบบ ผมเลย ผมเลยเข้าใจความหมายของ
เออ เออ
เออเพราะว่าช่วงช่วงอยู่อุบลน่ะมันไปดันเผาศาลากลางเพราะไอ้ทักษิณน่ะตอนนั้นมันไปปลุกม็อบใช่ไหมบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรผมจะลุกแล้วก็ให้ทุกคนไปที่ศาลากลางแล้วที่นั่นแหละอุบลที่ตอนผมอยู่ตอนนั้นผมอายุประมาณสักสิบหกสิบเจ็ดอ่ะดันกลายเป็นว่า
แล้วคนแม่งก็ไปจริงๆด้วยดิเออ เออ
ใช่ ผมเลยบอกเลยว่าเออเราอ่ะเจอ propaganda มานานแหละเจอ propaganda มาเราต้องเข้าใจใน history จริงๆเนี่ยผมเจอตั้งแต่สี่เก้านะสี่เก้านี่ผมเห็นปืนตั้งแต่อายุสิบสี่เนาะ
อืมอืม
ผมยังถามพวกพี่มากันทำไมเพราะตอนนั้นอ่ะพ่อผมยังบอกเลย เขาปฏิวัติผมบอกไม่เป็นไรผมจะไปเรียน
อืม
โรงเรียนก็ปิดเลย
อืม
หนึ่งวันใช่ไหม
เออ
วันต่อมาก็เปิด ผมยังจำได้เลยไอ้กันยาสี่เก้าน่ะ เอ่อตอนนั้นผมเรียนคาทอลิกเนาะเขาจะเรียกอาจารย์ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียก Miss ผู้ชายก็ Master น่ะผมก็ไปไปที่โรงเรียนนะนะปกติเขาบอกมาทำไมเขารัฐประหารอย่างเงี้ยปฏิวัติตอนนั้นเราไม่เข้าใจเนาะเป็นเด็กอายุสิบสี่ก็เห็นปืนก็ถามขอจับปืนหน่อยสิอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยให้ดอกกุหลาบนะ
อ่า
แต่ถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ย
อ่า
คงจะมีแต่คำสาปให้แต่จะด่าจะจะจะด่าหลักสูตรของจปรอย่างเดียวเลยว่ามึงอ่ะเอาเวสต์พอยต์มามึงก็ไม่ได้เอาเวสต์พอยต์มาของจริง
เออ อืมอืม
เพราะเวสต์พอยต์ของสหรัฐมันไม่สอน patriot มันสอนให้มีรู้จัก democracy แต่ถ้ามึงเข้าใจจริงๆอ่ะหลักสูตรของสหรัฐอ่ะนายพลเกษียณแล้วแม่งเป็นนักธุรกิจทั้งนั้นเลย
อืม
ก็มึงก็ไปเอาสงครามเย็นมาเป็นสันดานพวกมึงไงผบทบไทยทุกวันเนี้ยมึงไปเอาโควอเขามาใช้ที่ว่าเป็นนายพลแล้วเกษียณมามีธุรกิจเนี่ยแหละมึงไปเอานิสัยในเวสต์พอยต์มาใช้
อืม อืม เออเออเออ
แต่มึงไม่ได้เอาหลักสูตรการศึกษามาใช้
อืม
ก็ผมอ่านหนังสือของอาจารย์ณัฐพลใจจริงอ่ะแล้วก็มาบวกกับเอหนังสือเก่าๆผมไปค้นหาแล้วก็บางทีว่างๆผมไปค้นหาในเอกสารบันทึกการประชุมใช่ไหม ก็กะว่าจะเข้าไปรัฐสภากับหอสมุดแห่งชาติอีกทีเพราะแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือไง
อืม อืม
ผมมาขัดแย้งกับตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะเพราะว่าเข้าใจแล้วว่า แล้วก่อนก่อนฟัง ช่องไฟเย็นหรือฟังช่องอื่นๆเนาะที่เขาเป็นแบบลักษณะปฏิปักษ์ปฏิปักษ์อะไรเงี้ยแล้วก็มาบวกกับดูจริงๆมันเป็นแค่ความคิดนะความคิดไม่สามารถที่จะแม่งเอาปืน
เออ
เอ็ม สิบหก มายิงได้อะ
เออ
มันมันเป็นไปไม่ได้เลยอะ
มัน ไอ้พวกรัฐไทยมันกลัวกลัวความคิดคนมันถึงมาไล่จับไอ้พวกวัฒนธรรมนะกูไม่ได้มีอาวุธที่อะไรกูมีแค่เบิร์ดมีเนื้อเพลงที่อาจจะเปลี่ยนแปลงความคิดคนที่เขาฟังแล้วเขาตาสว่างเว้ย
เพราะรัฐประหาร เรามีแค่ความรู้ก็เหมือนเปีย เหมือน
เออ
เหมือนเหมือน ใช่เมื่อเหมือนที่อาจารย์ปิยบุตรอ่ะ เขาก็มีแค่สิ่งที่เขาเป็นนักวิชาการกับการเรียนกฎกฎหมายแต่คือแกเป็นคนเรียนเก่งนะแต่แกเป็นคนใจร้อนแต่ชัยธวัฒน์เนี่ยใจเย็นนะ
เออ อ่า อ่า
เขารู้ตัวพรรคต้องโดนยุบอยู่แล้วนึกออกไหม
ครับ อืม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 
พอต่อให้ธนาธรไป ก็ผมเคยบอกพี่ขุนทองไงผมรอธนาธรผมไม่รอพิธาไม่รออะไรเลยผมต้องการธนาธรเพราะผมอยากเห็นคนคนนี้พิสูจน์ตัวเองก็คุณทำซับมิตนะไปทั่วโลกแล้วคุณก็พิสูจน์ตัวเองต่อสิแต่ผมสงสารเขาอย่างหนึ่งนะเขาจะต้องมาแบกรับหนี้สิบสองล้านล้านที่เอี้ยตู่ทำช่วงแบกคนละครึ่งมสามสาม
เออ อืม อืม อ๋อ
อะไรชิมช็อปใช้แล้วก็โอ้โหปัญหาเหมืองทองอัคราผมเลยบอกว่า คนเราอ่ะมันเรียน expert มันไม่เหมือนกันหรอกถามผมเรียนนิติศาสตร์ก็จริงแต่ผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหผมจะแม่นในกฎหมายขนาดนั้นแต่ผมแค่จะบอกว่าการเรียนมันไม่จบหรอกคุณเรียนนิติศาสตร์อ่ะกฎหมายมันแก้เอางี้ดีกว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยวาระแรกสวรับไปแล้วใช่ไหมวาระสองแปรยติอ่ะสวที่เป็นชุดของคสชมันจะ
ครับ
สูญหายสูญพันธุ์แล้วนะก็คือมันไม่มีสิทธิ์จะกลับมาได้อีกเลยใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเราจะมาเจอไอ้สองร้อยตัวก็ผมที่เคยบอกพี่ขุนทองอ่ะหนึ่งในสามอ่ะก็หกสิบเจ็ดหกสิบแปดแต่เราต้องการอย่างน้อยแปดสิบเลย
อืม ครับอืม
มันไม่มีหรอกผมบอกให้สองสี่เก้าสองอ่ะมันไม่มีเอาไอ้สวไปโอ้โหหนึ่งในสามหรอกมันใช้กึ่งหนึ่งของสองสภา
อืม
มันไม่มีหรอก ไอ้กติกาแบบเนี้ยมันมันเป็นแก๊งสถาปนิกไงผมผมเคยบอกไปไงว่าเขาวางแผนกันดีนึกออกไหมแต่แก๊งพวกเนี้ยทำไมต้องเอามีชัยอ่ะ
อืม ก็
เพราะมีชัยนี่แม่งคือคนที่
โคตรพ่อโคตรแม่มือ
คือสร้างความ
มือกฎหมายประจำราชสำนักอ่ะ
คือคือเป็นคือเป็นความระยำที่สุดแล้วไง แต่สองสี่เก้าสองเนี่ย ดี เอ็น เอ คนแรกเนี่ยที่สร้างคือเจ้าพญาธรรมาธิเบศรนะ ที่เป็นเป็นประธานร่างน่ะ
อ่า
ทีเนี้ยถ้าถามว่าเรามองประชาธิปไตยมันไหลกลับไงเรากลับไปคือแบบไอ้ห่าคำว่า text กับ context มันก็ต่างกันแล้วอะเนื้อหากับบริบทอะแต่ con ไอ้ text ของมึงอะมันไป <laughs> มึงพากูไปอยู่ยุคไหนเนี่ยแต่บริบทอะมันเปลี่ยนไปแล้วอันนี้เอาอ้างอิงมาจากพ่อของจอห์นวินยูนะตอนที่ เอ่อพ่อของจอห์นเขาคุยกันอะกับจอห์นจอห์นวินยูอะแต่เขาบอกว่าประเทศไทยอะดีอย่างหนึ่งเรามีประชาธิปไตยในชาติแรกในอาเซียนนอกนั้นเขายังเป็นโคโลนีอยู่เลยใช่ไหม
อ่าใช่
เขาบอกในในแง่ร้ายก็ยังมีแง่ดีตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยผมเลยบอกว่า
อ่า
เนี่ยมันเหมือนกันอย่างเงี้ยเรามันล้วนปินผ่านผมผมบอกว่าถ้าถามผมว่าสู้ผมก็สู้ทางความคิดเพราะผมผมถ้าผมจะถ้าผมยังสู้อยู่จริงๆผมก็ต้องไปเป็นทหารนะสิผมยังเคยบอกพี่หินทองใช่ไหมว่าผมเคยไปเป็นทหารเงินเดือนค่าครองชีพเบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่แล้วก็เท่ากับ
อืม
เก้าพัน ช่วงปีห้าหกที่ยิ่งลักษณ์ประกาศใช่ไหม
อ่า อ่า
ผมยังจำได้เพราะอะไรหนึ่งผมเป็นผู้ช่วยเสมียนแล้วผมเข้าใจเอกสารราชการเลยนะกหตัวย่ออะไร
อ่า
โอ้โหมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกพี่
ดี
แค่ลายเซ็นหนึ่งคนก็สามารถสั่งปฏิวัติได้แล้ว
อ่า ครับ
เพราะก็คิดดูนะผมเป็นทหารอ่าทรผัดหนึ่งห้าหกผมปลดมา ผมเป็นทหารปีเดียวเพราะสมัครใจคือการใช้ร้องขอใช่ไหมมันจะมีเอกสารขีดยาวอะไรของมันนั่นแหละ
อืม
แล้วตัวนี้การแก้จริงๆนั้นเนี่ย สิทธิและหน้าที่ตัวเนี้ยสองสี่เก้าสองมันเสือกไป เขียนไว้ไงมันก็เลยเอาสองห้าหกศูนย์ที่ปัจจุบันนี้เราใช้อะมันเอาสองสี่เก้าสองมา adapt ใส่สองห้าหกศูนย์ไง ต้องไปเกณฑ์เกณฑ์ทหารไง
เออ
ผมเคยบอกว่าหน้าที่สิบอย่างอะ
เอออ่ะ
คุณแก้ยังไง เอางี้ดีกว่าถ้าถ้าบอกว่าไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองคุณไม่ต้องรับเลย
อืม
ชัดเจนไปเลย
เออ
เพราะยังไงโหวต referendum อะไรไปอย่างนั้นน่ะ มันไม่มีทางหรอก คุณจะคุณจะต้องเป็นสถาปนิกคุณจะสร้างความเป็นประชาธิปไตยยังไง
แล้วเลือกตั้งสวที่จะถึงนี้คิดว่ามันจะ มันจะทำอะไร ให้ได้ไหม่
เอ อผมว่าได้น้อย
ได้บ้างไหม
ผมบอกเลยซับซ้อนที่สุดในโลก
เออ
ซับซ้อนที่สุดในโลกมากเลยผมอ่านดูแล้ว
คุณไปอ่านกติกามันมาแล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยได้ว่ามันกวนตีนยังไงบัลหลังนะเออ
เหมือนผม ที่พี่พี่พี่ขุนทองเคยเห็นพี่เคยเห็น spider web ไหม
ยังไง
ต้องเริ่มจากตัวแม่ก่อน
อ่า
กกตไง กกตยังไม่เข้าใจกติกาที่มันเป็นร่วม
อ๋อ
ร่างกับมีชัยเลย
อ่า
นึกออกไหม
ครับ
และใครเป็นกรรมาธิการผมจะบอกให้เลยนะเอ่อในตอนนี้รัฐสภาเนาะหมออ๋องเนี่ยเขาเป็นคนทำ ไอ้นั่นเองนะให้เราเข้าไปหาเอกสารรัฐสภาได้นะเพราะไอ้เจดเนี่ยจะบอกให้นะอย่างไอ้เจดเนี่ยไอ้ที่เป็นนักวิชาการที่มาเห่าหอนเนี่ยของสลิมเนี่ยไอ้เจดเนี่ยก็เป็นลูกเขยมีชัยไงนึกออกไหมก็เลยต้องออกืมาโอ้โหช่วงนี้ออกมาบ่อย
อืม อ ม
ก็แค่สังเกตเลยทำไมมีชัยไม่ออกอ่ะมีแต่ไอ้เจดและไอ้เจดเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นคนที่เป็นกรรมเป็นที่ปรึกษานะ ไม่ใช่เป็นกรรมาธิการนะพวกกรรมาธิการนี่ไม่เคยโผล่หัวมาเลยนะนามสกุลวิจิตรวาจการอ่ะมีอยู่คนหนึ่งผู้หญิงอ่ะผมไป search ดูแล้วก็ไอ้แล้วก็อะไรนามสกุลณเชียงใหม่อะไรพวกเนี้ยที่เป็นระดับศาสตราจารย์ไม่เคยโผล่หัวมาเลยนะมีแต่ไอ้เจดคนเดียวนะ แล้วยังแปลกนะไอ้เจดก็หน้าด้านอ่ะคิดเอาแล้วกันเพราะเขาถือว่าเขา มี back ใหญ่ไงนี่หรอไหม
อืม ครับผม
แล้วถามว่าถ้าพวกคุณไปโหวตรับนะ คุณก็ฆ่าตัวเองมันเป็นกติกาที่อัปลักษณ์
อืม
ผมรู้ทุกคนต้องการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ถ้าคุณคิดดีๆอ่ะคุณไม่รีไซเคิลเอาของสี่สิบมา adapt กับสองสี่เจ็ดห้าไปเลยล่ะ
เออเออ
เออ
เออเสือกไปหยิบฉบับส้นตีนที่อะไรมากันไม่รู้
ทำไมคุณไม่คิดกันใหม่ๆบ้างแล้วประชาชนคุณกลับไปลอง คุณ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 ลองคิดดีๆบอกเอ่ออย่างผมยกตัวอย่างของอ่าคนที่ชื่อ ที่เขาเคยอยู่กับเพื่อไทยมาก่อนนะพงเทพเทพกาญจนาเออเนี่ยเคยเป็นอดีตศาล
อ่า อ่า
เขายังบอกเลยเรามีรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนอ่ะแค่ห้าฉบับก็คือสองสี่เจ็ดห้า สองสี่แปดเก้า เอ่อสองห้าหนึ่งเจ็ดเอ้ยแล้วก็สองห้าสี่ศูนย์
เออ
แล้วเออแล้วก็มีสองเออสองสี่สองสี่เจ็ดห้ามีสองฉบับนะมีอยู่แค่ห้าฉบับอีกสิบห้าฉบับนี่แม่งมีแต่ทหารร่างนะและไอ้ฉบับที่เฮี้ยที่สุดสองห้าศูนย์สองแม่งก็ร่างโดยมีพวกรายชื่อทหารทั้งนั้นเลยสมัยสฤษดิ์ธนรัตน์อ่ะ
เออ <laughs> ครับครับเออเออ
ฉะนั้น ถ้าเราถ้าเราจะบอกว่าอยากได้ประชาธิปไตยเต็มใบคุณไม่ยากเลยคุณกลับไปดู text ของสี่สิบกับสองสี่เจ็ดห้าแล้วก็สองสี่แปดเก้าคุณเอามา adapt adapt กันก็ได้
อืมอืม
คุณไม่อยากมีสองสภาแล้วคุณกลับไปเป็นสภาเดียวคุณกลับไปดูสองสี่เจ็ดห้าสิ
ใช่ใช่ผมก็เห็นด้วยกับสภาเดียวนะไม่ต้องมีสภาสูงหรอก เพราะสภาสูงมันเป็นคืออำนาจจากราชสำนักอ่ะมันมันเป็นการแผ่สยายอ่ะอืม
ตอนที่เริ่มสองสี่เจ็ดห้าธรรมนูญชั่ว เพราะว่าผมบอกได้เลยนะขนาดอย่างสภาสูงเนี่ยของฝรั่งเศสอ่ะเขา revolution ห้ารอบนะ revolution แรกแล้วก็ revolution สองสามสี่ห้าจนกว่าจะได้มาเป็น republic นะ
อืม
เราน่ะจะไปเอาโมเดลฝรั่งเศสมาใช้ไม่ใช่โมเดลเยอรมันนะผมว่าเนี่ย ผมผมคิดเลยอ่ะ นับจากนี้ไปคนรุ่นรุ่นรุ่นหลานเราอ่ะ
อืม
จะเอา revolution ฝรั่งเศสมาใช้ แล้วจะเป็นการเปลี่ยน
อืม
แล้วเราจะก๊อปปี้รู้ไหมในอาเซียนรู้ป่ะเราจะก๊อปปี้นิสัยใคร
อืม ใครล่ะ
ไม่สิงคโปร์ก็มาเลเซีย
อ๋อ
ก็จะเริ่มแล้วนี่ใช่ไหม
เออเออใกล้แล้วสี่ชั่วโมงแล้วสี่ชั่วโมงกว่าแล้วอืมอืม
ก็รอดูส่งกำลังใจโอเค สวัสดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับโอ้เกือบขึ้นชั่วโมงแล้วนะฮะ
โอเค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 ครับดูแลสุขภาพ
เออ ยินดียินดียินดีมาบ่อยๆมาบ่อยๆนะนี่ก็หายไปพักหนึ่งนะสหายเอ็มอ่า